ผมเป็นคนไม่ดูแลคนอะแล้วก็แบบไม่มุ้งมิ้งไม่เซอร์ไพรส์ไม่อะไรอะผมรู้สึกว่าเขาควรได้เจออะไรที่ดีๆจริงทุกคนเนี่ยใครเลิกกับผมไปจำไว้คำหนึ่งนะคุณได้ดีทุกคนนะ
แค่นั้นเองเหรอ อ่ะสรุปผู้หญิงแบบไหนที่จะต้องเข้ากับแน็กชาลีได้คะ
จริงๆตอนนี้ผมก็มีคนที่แบบคุยด้วยแล้วก็รู้สึกดีนะแต่ว่าผมว่ามันก็ยังมีแบบบางอย่างที่แบบมันต้องดูอีกยาวๆอะไรเงี้ย
เปลี่ยนรอไปอะไร
คุณแน็กครับตั้งแต่มีกามินมาชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหนครับ
นี
นั่นแน่
่
แน่
คำถามที่คนรอคอย
นั่นแน่พูดไป
มันต้องมีนักข่าวแบบนี้
พูดไป กูชงให้แล้วไป
ชีวิตคุณเปลี่ยน
แบบ
ไปในทิศทางไหนครับคุณแน็กชาลี
ต้องบอกเลย ตั้งแต่ you come Thailand เนี่ย
เธอใส่เข้าไป
I เนี่ยไม่มีเวลาขี้เหร่เลย
เยอะเกิน
เข้าใจป่ะ
เพราะอะไรคุณไม่มีเวลาขี้เหร่เพราะว่า
ไม่มีเวลาขี้เหร่เลยพี่
คุณรู้สึกว่าคุณหล่อตลอดเวลา
ครับ คือพอตั้งแต่เข้ามาเนี่ยผมก็ไม่มีเวลาที่แบบจะขี้เหร่เลยครับ
จากใส่รองเท้าแตะเดี๋ยวนี้ใส่รองเท้าอะไรครับ
โอ้โหใส่รองเท้าด้วยเดี๋ยวนี้
ได้ใส่รองเท้าด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผม
ผมแต่ก่อนไม่เห็นเคยเซ็ต
ตื่น7 โมงมาฉีดสเปรย์ครับเดี๋ยวนี้
อะไรทำให้คุณอยากจะดูดีทุกวันครับคุณแน็ก
Hey because you
นี่ because of you มันพร้อมยิงนะไอ้นี่นะ หัวใจอยู่ในกระเป๋าคนนี้
Oh my god.
ให้อาเธอร์ด้วย
เดี๋ยวให้เธอดีกว่า
อาเธอร์ใส่ถ้วยนี้ จะได้ไม่เผ็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องหลานเนี่ยบอกฝากพี่เลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงหลานเอง
ว้าว
เฮ้ยนี่เราเขาอยาก
กัด คุณไม่เอาทิชชู่มาให้
ทิชชู่
คนผมละกัน
มึงก็ไปหามาสิคนของมึงค่ะ
ชอบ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  เถอะ
เออ
go you go
Thank you.
อันนี้มีบูตะด้วยนะ
Eating, eating.
ขนาดแฟนกูยังไม่หาทิชชู่ให้กูเลยแล้วมึงเป็นใคร
After.
เออ ปูนี่15 ปีอยู่ด้วยเคยเห็นเปล่า
เดี๋ยวก่อนเธอ อยู่ดีๆกูทำทุกอย่างทำไมกูอยู่ดีๆโดนใส่แล้วเป็นเวแบ็ก
เดี๋ยวสิ
Charlie, what sauce? Sauce name? Chili?
พี่ครับอันนี้ซอสชื่ออะไรครับผม ใครก็ได้ช่วยตอบบางทีเดี๋ยวผมตอบช้าผมโดนเร็ว หอมหอม
Home.
หอมนี่ผงมาล่ามาล่า
I like garlic and 고추. 고추. How can say? 고추.
พริกกระเทียม
고추.
พริก
Pig and garlic.
พริกกระเทียม
Say join join. อร่อยอร่อยอร่อย
ย่า mix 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 อร่อย อร่อย
Yes, mix mix mix.
กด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 
Good, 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 good.
อันนี้อะไรนะพี่ สุกี้อ๋อ
끼?
สุกี้สุกี้
이름이 숙이.
You remember สุกี้ที่ I ปึ๊บสุกี้แล้ว you ไม่ชอบอ่ะ
Oh, home, home, home. More, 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 more.
มอ
Eat, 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 Charlie, eat, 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 eat.
ตามผมนะ
아뜨. 아뜨.
ควันขนาดนี้ ควันขนาดนี้ไม่เป็นไร ตายก็ไม่เป็นไรครับผม
ลุยกันไปเลย
ร้อนหายเลย
น่ารัก อร่อยที่สุดเลย